หัวใจของการตัดคลิปวิดีโอไม่ใช่แค่คลิปวิดีโอตัดดีนะครับ จะต้องมีเสียงเพลงประกอบและมีเอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอนั้นด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปจัดการเสียงในแอปพลิเคชัน VN Video Editor กันครับ จะมีการจัดการในรูปแบบของเสียงเพลง เอฟเฟกต์และการบันทึกเสียงลงในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นโปรเจกต์ใหม่ไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน VN นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ เลือกเป็น New Project นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ สมมุติผมจะเลือกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เสร็จแล้วกด next ไปเลยครับ คลิปวิดีโอที่เอามาตัดต่อในครั้งนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวนะครับ เราจะไปเพิ่มในส่วนของเพลงประกอบนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ เพื่อนๆมาตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเหมือนตัวโน้ตอยู่นั่นเองนะครับ กดเข้าไปที่ตัวโน้ตนะครับ จะมีให้เลือกว่าเป็น Music เป็น Sound Effect นะครับ แล้วก็ Record นะครับ ซึ่งเราจะเพิ่มเป็น Music ก่อนนะครับ เลือกเป็น Music นะครับ จะมีตัวอย่างมาให้นะครับ หรือว่าจะมีหมวดหมู่มาให้ สาม หมวดหมู่นะครับ เป็น Vlog เป็น Pop แล้วก็ Dynamic นะครับ รวมถึงมี Recommend นะครับ ก็คือเป็นการแนะนำมาให้ สาม ตัวอย่างด้วยกันเนาะ เราลองไปดูที่ Vlog กันครับ กดเข้าไป ก็จะมีเสียงมาให้นะครับ ซึ่งแต่ละเสียงนะครับ เพื่อนๆยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดผ่านแอป เพื่อนๆก็มากดที่ปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ โหลดไปเลยนะครับ โหลดเอาไว้ก่อน เพื่อเราจะเอาไปใช้ในอนาคตนะครับ โหลดให้หมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการฟังนะครับ เพื่อนๆก็ไปแตะที่รูปตัวโน้ตหรือว่าชื่อเพลงนะครับ
ก็จะมีเสียงดนตรีให้เพื่อนๆได้ลองฟังดูนะครับ
ก็จะมีเสียงดนตรีให้เพื่อนๆได้ลองฟังดูนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆต้องการใช้เสียงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กด use นะครับ จะมีในส่วนของการจัดการเสียงมาให้นะครับ มี volume นะครับ จะเอา volume หรือว่าระดับเสียงขนาดที่เท่าไหร่ อยู่สูงสุดได้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คล้ายๆกับแอปพลิเคชัน KineMaster เนาะ เราก็ปรับตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ให้มันเป็นบรรยากาศก็อาจจะแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ อยากจะให้มี fade in ไหม ก็เลื่อนไปนิดนึง fade out ตอนจบเพลงไหมนะครับ และในส่วนข้างบนนะครับ เพื่อนๆสามารถกำหนดความยาวของเสียงได้นะครับ ก็เลื่อนเข้ามา สมมุติอยากจะให้ สมมุติอยากจะให้ดังแค่ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกต้องครับ เพลงก็จะเป็นแถบสีม่วงด้านบนนะครับ เพื่อนๆก็ลองเปิดฟังดูเนาะ อ่าก็ประมาณนี้เนาะสมมุติว่าเพลงที่เราไปใส่นะครับ สังเกตข้างบนนะครับว่ามันไม่ได้ยาวตามลักษณะของคลิปวิดีโอ เราสามารถที่จะดึงให้เต็มได้โดยการกดที่แถบเสียง นะครับ แล้วดึงลากออกไปเลย นะครับ ดึงลากออกไปเลย ลากจนสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และยังสามารถที่จะมาแก้ไขได้อีกก็คือไปที่ Option นะครับ ก็จะกลับมาหน้าจอลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เพื่อนๆชอบใช้นะครับ เพื่อนๆก็กดที่รูปดาวนะครับ เวลากลับมาใช้ก็จะได้เห็นง่ายขึ้นเนาะ เสร็จแล้วกดถูกต้องเหมือนเดิมครับ ก็จะได้ลักษณะเสียงเพลงมาแบบนี้นะครับ แต่เอ๊ะถ้าเพื่อนๆมีเสียงที่เพื่อนๆต้องการใช้อยู่แล้วในเครื่องมือถือของเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถที่จะเอามาใส่ในแอป VN ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพื่อนๆก็เลื่อนไปหาจุดที่เพื่อนๆต้องการใส่เสียง สมมุติเป็นจุดนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงที่เป็นรูปตัวโน้ตนั่นเองนะครับ กดเข้าไปแล้วเลือกคำว่า Music นะครับ จะโผล่มาลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเลื่อนมาดูตรงนี้เลยครับคำว่า My Music อ่า ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ extract from video คล้ายๆกับ CapCut คือตัดเสียงออกจากคลิปวิดีโอที่ต้องการได้ เราลองไปใช้ดูครับ กดปุ๊บเข้าไปนะครับ เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการเพิ่มเสียงเป็นสมมุติเอาเป็นนี้ นะครับ เราก็ขึ้นมาลักษณะให้ใส่ file name เราก็แล้วแต่จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ กด done เข้าไป กดปุ๊บ อ่า เขาก็จะให้ add ไป new album อืม เราก็กด create ไปเลย เราก็ตั้งชื่อเป็น คลิปเสียงสมมุตินะครับ คลิปเสียงแล้วกด create อัลบั้มไปเลยนะครับ เสียงก็จะมาอยู่ในอัลบั้มคลิปเสียง นะครับ เราก็สามารถที่จะกดฟัง
สำหรับการตัดต่อด้วยแอปพลิเคชัน VN Video Editor
อ่านะครับแล้วกด use ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ลักษณะการจัดการก็เหมือนเดิมนะครับ จะสามารถ trim นะครับ เลือกหน้าหลังตัดหน้าตัดหลังอะไรก็ได้นะครับ เพิ่มเสียงจะเอาเสียงดังหรือว่าไม่ดังอะไรยังไงก็มาปรับตรงนี้มี fade in fade out ไหมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกต้องไปเลยนะครับ เสียงก็จะโผล่เข้าไปในนั้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเสียงที่เอาจากคลิปวิดีโอนะครับ ต่อไปเราไปเอาเสียงที่อยู่ในเครื่องกันครับ เหมือนเดิมครับไปที่ปุ่มเพิ่มเสียง นะครับ ไปที่ Music นะครับ แล้วก็เลือกที่อันนี้เป็น iPhone นะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกคำว่า More นะครับ มันจะมีคำว่า import from file app นะครับ ซึ่งเสียงนี่เราก็ไปดาวน์โหลดมา สมมุติผมดาวน์โหลดมาไว้ใน Send Anywhere นะครับ ก็จะมีแถบเสียงโผล่ขึ้นมา สมมุติเราจะใช้เสียงนี้ อันนี้เนาะ กดเข้าไป นะครับ เขาก็จะให้เรามาใส่ในอัลบั้ม สมมุติเราก็ใส่ที่คลิปเสียงนี่แหละเนาะ มันก็จะเพิ่มเป็นอีกหนึ่งคลิปเสียงนะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ
ทดสอบครับ อันนี้คือการอัดเสียงโดยการใช้
อ่านะครับ อยากจะใช้งานก็กด use เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะการปรับแต่งเสียงก็เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็กดถูกต้องเมื่อโอเคกับเสียงนี้แล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะได้เสียงที่เพื่อนๆต้องการนะครับ มีทั้งเสียงที่อยู่ในแอป เสียงที่เอามาจากคลิปเสียง เสียงที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ในส่วนถัดไปเราจะไปเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์กันครับ เพื่อนๆก็เลื่อนไปหานะครับ จุดที่เพื่อนๆอยากให้มีเสียงเอฟเฟกต์สมมุติเราจะให้มันมาอยู่ตรงจุดเปลี่ยนระหว่างคลิปที่ หนึ่ง มาคลิปที่สองนะครับ ให้มีการเปลี่ยนเสียง หรือว่ามีเอฟเฟกต์เสียงเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็ลากมาไว้จุดนี้นะครับ แล้วไปกดบวกที่รูปโน้ตเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากการเลือก Music มาเป็น Sound Effect นั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะครับ ในส่วนของ Sound Effect นะครับ จะมีหมวดหมู่อยู่ตั้งแต่การ์ตูน Fast Switch Funny นะครับ Machine Linking นะครับ แล้วก็ Weather อะไรพวกนี้เนาะเขาก็จะกำหนดหมวดหมู่มาให้แล้ว ซึ่งลักษณะการเปลี่ยนก็จะเป็นเหมือนกับ Fast Switch ตรงนี้เนาะ กดเข้าไป ลองกด Play เล่นดูนะครับ ลองกดเล่นได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติอยากจะใช้เสียงนี้เหมือนเดิมครับ กดที่ use ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าชอบเสียงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดที่รูปดาวนะครับ จะสามารถกลับมาใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ กดที่ use เข้าไปเลยนะครับ เสียงก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ตรงจุดเราก็สามารถกดที่แถบเสียงตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนนะครับ เลื่อนไปหาจุดที่เราต้องการได้เลยเนาะ อ่าลองดูครับ อ่าประมาณนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งมีเพื่อนๆสงสัยกันเข้ามานะครับว่า ในส่วนของการเพิ่มเสียงหรือเพิ่มเอฟเฟกต์เนี่ย มันจะเพิ่มสูงสุดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันครับ ไปที่ปุ่มเพิ่มเสียงได้เลยนะครับ แล้วก็ลองไปเพิ่มที่ Sound Effect นะครับ เราจะเพิ่มแบบรัวๆครับ Use เพิ่มอีกครับ Effect ครับ เหมือนเดิม ไป Use อันอื่นบ้างนะครับ กดที่แถบเสียงนะครับ มันจะมีเสียงซ้อนกันลักษณะแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า เราก็ลองกดค้างนะครับ แล้วลากขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไม่ได้ นั่นก็แสดงว่าสามารถเพิ่มเสียง และก็เอฟเฟกต์รวมกันได้สาม layer ด้วยกันนะครับ ต่อไปเราจะไปเพิ่มในส่วนของการบันทึกเสียงลงในคลิปวิดีโอนะครับ เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆกดที่แถบเสียงตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่า Record นะครับ จะมีลักษณะขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆถ้าใช้งานครั้งแรก จะมีคำถามเพื่อนๆกด yes หรือว่าโอเคได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบในการอัดเสียงลงไปดูนะครับ ถ้าสมมติว่าเสียงในจุดนี้มันเต็มมันจะขึ้นว่า full นะครับ layer เต็มแล้ว เราก็เลื่อนไปหาอีกจุดหนึ่ง แล้วก็กดปุ่มสีแดงแล้วก็ทำการพูดได้เลยเนาะปึ๊บ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ที่นี่ก็เป็นผามะนาวนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อนๆก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ แล้วกดหยุดเลยนะครับ เสร็จแล้วลอง play ดูครับ เพลย์ตรงนี้เนาะ ที่นี่ก็เป็นผามะนาวนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อนๆก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะแยกส่วนหรือว่ากำหนดวอลลุ่มได้นะครับ อาจจะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ลองฟังเหมือนเดิมนะครับ ลองเลื่อนกลับไปฟังดูนะครับ นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อนๆก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ อ่า โอเค เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มเสียงเพลง เพิ่มเอฟเฟกต์ และก็การอัดเสียงลงไปในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นแนวทางในการพาเพื่อนๆไปเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์รวมถึงการบันทึกเสียงลงในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยถ้าไม่อยากพลาดการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ